ผลลัพธ์จากการทำ weight training ไม่ได้ขึ้นอยู่กับระยะเวลาในการทำนะครับโอเคไหมคือหลายคนมากเลยครับที่อาจจะมีคำถามมาถามผมประมาณว่าเอ๊ะเขาว่าเขาก็เล่น weight ต่อวันเนี่ยก็นานนะบางคน 30 นาที 40 นาที 45 นาที บางคนเล่นเป็นชั่วโมง แต่รู้สึกว่าผลลัพธ์มันไม่ค่อยออกเลยอะไม่รู้เป็นเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมอยากจะบอกแบบนี้ครับว่าคนที่โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของการทำ weight training ที่ระยะเวลาเนี่ยมันก็ผิดแล้วนะครับเพราะจริงๆแล้ว weight นะ เราโฟกัสที่เนื้องานเป็นหลักครับไม่ใช่ระยะเวลานะเพราะต่อให้คุณทำนานเป็นชั่วโมงแต่ถ้าเนื้องานคุณไม่ดีคุณก็ไม่เห็นผลลัพธ์ที่ดีโอเคไหมครับเนื้องานที่ดีคืออะไรคือการที่คุณเล่น weight เนี่ยแล้วคุณสามารถที่จะโฟกัสกล้ามเนื้อได้ดีเล่นในท่วงท่าที่ถูกต้องและน้ำหนักที่คุณใช้มันก็ตอบโจทย์กับการที่คุณจะทำให้กล้ามเนื้อของคุณเสริมสร้างได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ใช่แบบเลือกน้ำหนักมาแต่โอ้มันก็เบาไป หรือบางทีหนักไปจนฟอร์มท่ามันเสีย หรือบางทีก็คือไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการทำ weight มาก่อนแล้วก็เล่นมั่วๆซั่วๆการโฟกัสกล้ามเนื้อก็ไม่มีก็ทำไม่ได้อย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้คุณเล่น weight ไม่เห็นผล และที่สำคัญที่สุดเลยนะ ซึ่งอันนี้เจอเยอะมากเลยก็คือบางคนพักต่อเซตนะพักในการเล่น weight ต่อเซตอย่างเงี้ยครับนานมากแบบบางคนเนี่ยที่แบบเล่น weight เสร็จเซตหนึ่งก็ไปจิ้มมือถือและแล้วก็แบบโอ้โหระยะเวลาก็ห่างต่อเซตเนี่ย ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาทีเลยด้วยซ้ำมั้งต่อคนยิ่งโดยเฉพาะคนที่ผมแอบสังเกตในฟิตเนสเนี่ยเยอะมากเลยนะครับที่แบบว่าเล่น weight ไม่เห็นผลแล้วก็ใช้เวลากับการเล่นค่อนข้างนานแต่เนื้องานจริงๆคือน้อยมากอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเห็นผลลัพธ์ไม่ได้โอเคนะครับดังนั้นถ้าเราอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เล่น weight และเห็นผลดีไม่ได้โฟกัสที่ระยะเวลาเป็นหลักนะครับแต่จงมาโฟกัสที่เนื้องานว่าอ่ะเราพักต่อเซตไม่นานเกินไปนะการพักต่อเซตที่ดีมันก็ควรจะสักประมาณ 1 นาทีบวกลบนิดหน่อยหรือถ้าเล่นหนักหน่อยก็ 3 นาทีหรือถ้าเล่นเบาหน่อยก็ 30 วิหลักๆก็ประมาณนี้แล้วก็ควรจะเล่นในท่วงท่าที่ถูกต้องโดยการผ่านการศึกษาหาความรู้มาก่อนนะครับว่าเฮ้ยอุปกรณ์อันนี้ใช้ยังไงแล้วอันนี้ถ้าเล่นแต่ละส่วนมันเล่นแบบไหนเพื่อโฟกัสกล้ามเนื้อให้ดีและมีประสิทธิภาพรวมไปถึงการทำ weight testing ด้วยก็คือเลือกน้ำหนักที่มันตอบโจทย์กับการโฟกัสกล้ามเนื้อของความแข็งตามความแข็งแรงของร่างกายเราโอเคนะครับถ้าเราทำได้ทั้งหมดเราถึงจะเห็นผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการทำ weight training และการปั้นหุ่นที่ดีที่เป๊ะที่ปังก็จะเกิดขึ้นแบบง่ายๆสบายๆแน่นอนถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้และลองไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ